ขยี้อนิเมะขอเสนอนะครับมู่เฉินแห่งมหาพันภพหรือหนึ่งในใต้หล้า หลายๆคนอาจจะเคยฟังจากเวอร์ชันนิยายเคยอาจจะไปดูในมังงะมาแล้วนะครับแต่วันนี้เราจะทำการขยี้กันแล้วกันเพราะเนื้อหานะครับกำลังจะมีเป็นเวอร์ชั่นที่เรียกว่าอนิเมะมาแล้วแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่านะครับเนื้อหาดังกล่าวเป็นการนำเดินเนื้อเรื่องของตัวละครอีกหนึ่งตัวละครที่ไม่ได้เกี่ยวกับ ทั้งสองตัวละครไม่ได้เป็นลูกไม่ได้เป็นหลานนะครับของหลินตงหรือเสี่ยวเหยียนใดๆทั้งสิ้นแต่ดำเนินเนื้อเรื่อง ของมู่เฉินนะครับเป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เกิดจากแม่ที่มีความสามารถทางด้านค่ายกลระดับแม็กซิมัม ส่วนเกิดจากพ่อที่เป็นบุคคลธรรมดาเท่านั้นในแคว้นเล็กๆแห่งหนึ่งหรือในจักรวรรดิเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งนับเด็กคนนี้เนี่ยเกิดออกมานะครับด้วยการที่ตัวเขาเองมีความสามารถติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดไม่ว่าจะเป็นด้านค่ายกลไม่ว่าจะเป็นการฝึกยุทธรวมไปถึงวิชาเจดีที่เขาเริ่มฝึกในตอนภายหลังเองก็ด้วย พรสวรรค์เหล่านี้นะครับจะอยู่ในตัวของมู่เฉินเลย เพราะว่าอะไรทำไมผมถึงรู้นะเพราะว่ากระจกเลือกเฟ้นหรือกระจกที่คัดเลือกเหล่าบรรดาเด็กอัจฉริยะเพื่อเข้าสู่สงครามเทพยุทธเนี่ยเป็นคนเลือกมู่เฉินทั้งที่นะครับแคว้นนี้เนี่ยหรือจักรวรรดิแห่งนี้มีเพียงแค่มู่เฉินเพียงคนเดียวที่ถูกคัดเลือก แล้วก็เป็นมู่เฉินอีกแหละครับนะที่โดนคัดเลือกในตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาแทบจะไม่มีบุคคลจากที่แห่งนี้เลยในการถูกคัดเลือกเข้าไปนะครับ เข้าสู่สงครามเทพยุทธก็คือทวีปเป่ยหลิงเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าดินแดน เล็กๆแห่งหนึ่งนั่นแหละนะครับผู้มีพรสวรรค์ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนัก แต่กลับถูกคัดเลือกไง แล้วมู่เฉินนับหลังจากการเข้าสู่สงครามเทพยุทธเรื่องราวของเขาจะเริ่มนับตั้งแต่ตอนนั้นเพราะว่า เขานับจะได้พบกับคนที่รักรักแรกและรักเดียวตลอดชีวิตก็คือรั่วรี่ แล้วจะได้เจอกับคู่แค้นที่ตัวเขาเองอยากจะฆ่าให้ตายเลยต้องไปเข้านะเหล่าบรรดาสำนักที่มาจาก ปัญจธาตุก็คือภาคีเป็นเหมือนกับภาคนะครับเบญจภาคีซึ่งภาคเบญจภาคีเหล่านี้นะเขาจะคัดเลือกเหล่าบรรดานักเรียนที่มีความสามารถหรืออัจฉริยะที่มีความสามารถตั้งแต่สงครามเทพยุทธแห่งนี้แล้ว และในสงครามเทพยุทธอย่างนี้มู่เฉินเองก็ทำไว้ผลงานไว้ชนิดที่ว่า เหล่าบรรดานะครับ คนหรือผู้อาวุโสเนี่ยแทบจะลืมไม่ลงเลยก็ว่าได้ เพราะว่ามู่เฉินได้ทำการฆ่าล้างเหล่าบรรดาอัจฉริยะจนเกิดเป็นฉายาว่าโยมทูตโลหิต เพราะมู่เฉินนะครับฆ่าไปเยอะมากจนถึง เหล่าบรรดาผู้อาวุโสเนี่ยรีไทร์ออกไปจากการแข่งขันครั้งนั้น หลังจากมู่เฉินออกมานะครับตัวเขาเองได้รับจิตใจที่มีความเข้มแข็งก็คือมีจิตใจที่สามารถอ่านขาดเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์หรือวิธีการจะต่อสู้กับใครนะครับเรื่องนี้จะเรียกว่าเป็นคนเย็นชามีความสุขุมเลยก็ว่าได้ หลังจากการแข่งขันนะครับนั้นจบลงมู่เฉินก็กลับมาแต่ระดับพลังเขาเองก็ต้องนับเหมือนกับว่าเสียโอกาสในการฝึกไปตลอด1ปี แล้วพลังมู่เฉินก็เริ่มนะพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ในต้องเรียกว่าเป็นโรงเรียนไปหลิงนะครับโรงเรียนเหล่านั้นเนี่ยก็เป็นเหมือนกับโรงเรียนของเหล่าบรรดาเด็กที่ฝึกยุทธธรรมดาทั่วไป หลังจากการฝึกยุทธนะของมู่เฉินแกร่งขึ้นเรื่อยๆ มู่เฉินของเรานะครับจะได้เข้าสู่ภาคเบญจภาคี พอเข้าสู่ภาคเบญจภาคีมู่เฉินจะเรียกว่าเป็นคนอันดับที่มีความแข็งแกร่งอันดับต้นๆของโรงเรียนเลยก็ว่าได้ หลังจากมู่เฉินนะขึ้นไปสู่ระดับสูงของ เหล่าบรรดาโรงเรียนนะต้องเรียกว่าภาคเบญจภาคีเนี่ยเขาถือว่าเป็นอันดับสุดๆเลยก็ว่าได้นะ เพราะมันจะมีเหตุการณ์ที่ภาคเบญจภาคีจะต้องเอาเหล่าบรรดาลูกศิษย์ลูกหามนะมาปะทะกัน มู่เฉินเองก็ทำในงานแข่งขันนั้นได้ดีมากได้สามารถกำจัดคู่แค้นนะคู่อาฆาตของเขาไปได้ทันทีแล้วก็จะได้เริ่มรู้เบื้องลึกเบื้องหลังของทางด้านลั่วรี่มากขึ้นว่าลั่วรี่เป็นคนมาจากไหนแล้วทำไมถึงมาอยู่ในทวีปนะครับ ธรรมดาแบบนี้ สุดท้ายเนี่ยนะครับก็ได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของทางด้านลั่วรี่มากขึ้นว่าลั่วรี่เป็นถึงจักรพรรดินีเป็นคนจากตระกูลรั่วนะที่อยู่ในทวีปที่มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นซึ่งทวีปที่ตระกูลรั่วเนี่ยอยู่เป็นทวีปนะครับ ต้องบอกว่าทวีปที่มีการปกครองโดยจักรพรรดิสัพยุทธ์ผู้อยู่ระดับเทียนจื้อจุน นะต้องบอกงี้ว่าเป็นระดับเทียนจื้อจุนถึงแม้ว่าระดับเทียนจื้อจุนของเขาเนี่ยจะเป็นระดับเทียนจื้อจุนขั้นธรรมดานะครับนะแต่ก็นับว่าเป็นระดับเทียนจื้อจุนแท้ๆอีกหนึ่งคน หลังจากนั้นนะครับ มู่เฉินเนี่ยก็ยังคงแข่งขันต่อไปไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับ เหล่าบรรดาพรรคมังกรนะเรียกว่ามังกรทมิฬมังกรดำ พรรคนี้เนี่ยที่จริงแล้วมีมังกรขาวด้วยแต่บังเอิญว่ามังกรขาวเนี่ยสิ้นชีพไปพวกเขาเดินทางมาจากพิภพเขตล่างซึ่งพิภพเขตล่างเขาโดนปกครองโดยเหล่าบรรดาเผ่าปีศาจเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็หวังอยากจะใช้พลังนะของมหาพันภพเพื่อไปต่อกร โอ้โหถ้าเราดูแค่นี้นะครับมู่เฉินจะถือว่าเป็นเด็กที่มีความสมมีพรสวรรค์ในเยอะแล้ว แต่ผมยังบอกว่าพรสวรรค์แค่นี้นับว่าจิบจิบมากๆสำหรับมู่เฉินนะครับ เพราะพรสวรรค์หลักๆของเขาเนี่ย และการเดินทางเขามันไม่ได้มีแค่นี้เช่นการเดินทางในด้านค่ายกลมู่เฉินรู้จักการเดินทางในด้านค่ายกลนะครับตั้งแต่อยู่ในทวีปไปหลิงโดยนะมีอาจารย์หรือมีคนที่คอยฝึกสอนให้กับมู่เฉินตอนนั้นมู่เฉินเนี่ยสามารถสร้างลวดลายนะครับได้ มากกว่าคนปกติทั่วไปที่เริ่มฝึกการใช้ค่ายกล แล้วมู่เฉินสามารถสร้างค่ายกลขนาดเล็กได้ตั้งแต่ นับในระยะเวลาเพียงแค่ไม่ถึง1 ปีด้วย บวกกับมู่เฉินนับ มีความสามารถเข้าสู่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับสภาวะค่ายกลได้อีก นี่ถือว่าเป็นพรสวรรค์ของมู่เฉินในด้านค่ายกลที่ถูกส่งทอดมาจากมารดาของเขา ที่เป็นนับหลินเจิ้นซื่อระดับแม็กเลยระดับที่เรียกว่าคือแค่ค่ายกลเดียวสามารถหายไปเกือบทั้งทวีปได้ภายในแป๊บเดียว ต้องบอกว่าความโหดของพี่แกเนี่ยก็นับว่าตามแม่มาติดๆนะครับ ส่วนทางด้านการฝึกเจดีนะครับเจดีของมู่เฉินก็นับว่าเป็นเจดีพุทธะที่มีความอลังการมีจะเรียกว่าเป็นระดับ ในตำนานก็ว่าได้เพราะเจดีของมู่เฉินเนี่ย ต้องเรียกอย่างนี้ว่าจะสมมุติว่า100 คนใน100 คนนะหรือ1,000 คนตีไป1,000 คนเลยในเผ่าผู้ถูจะมีเพียงแค่1 คนเท่านั้นที่จะมีเจดีนะครับพุทธะแบบของมู่เฉินนั่นเอง ตรงนี้ถือว่าเป็นพรสวรรค์อย่างมากมายมหาศาล แล้วนี่ยังไม่หมดครับทางด้านของมู่เฉินมีเส้นหลิงด้วยในทวีปนะครับแห่งนี้เนี่ยเส้นหลิงนับว่าเป็นสิ่งสำคัญมากในตอนอันดับต้นๆของเรื่องจะมองว่ามันแค่ช่วยให้ผู้ฝึกเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น มากขึ้นแต่ในตอนท้ายๆเส้นหลิงจะมีความสัมพันธ์เพราะว่ามันจะมีเคล็ดวิชาที่พอเมื่อคุณอยู่ในระดับเทียนจื้อจุนปุ๊บคุณจะต้องเอาทักษะของเส้นหลิงมาใช้ นะครับเส้นหลิงไม่เซิ่งอย่างเงี้ยเป็นทักษะแตกต่างกันไปบางคนอาจจะเป็นเปลวไฟบางคนอาจจะเป็นดอกบัวบางคนอาจจะเป็นเขตแดนก็ขึ้นอยู่กับว่าเส้นหลิงของแต่ละบุคคลนั้นเป็นแบบใด นี่นะครับถือว่าเป็น อีกอย่างหนึ่งในการฝึกที่น่าสนใจเดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาแยกซอยวิธีการฝึกของมู่เฉินว่ามู่เฉินเนี่ยมีการฝึกแบบใดบ้างเช่นค่ายกลสงครามรวมไปถึงนะครับ สภาวะการฝึก ร่างเขาเรียกว่าเป็นเหมือนร่างอวตาร นะครับก็อีกร่างหนึ่งรวมไปถึงการใช้ แก่นของทางด้านนะหรือว่าเป็นการใช้พวกแก่นของสัตว์อสูรเนี่ยมาเพิ่มพลังให้กับตนเองในเรื่องนี้เหมือนกับเป็นการรวมรถนะไม่ว่าจะเป็นร่างอวตารที่เกิดจากการฝึกนะครับร่างเทสวรรค์อะไรพวกนั้นอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะครับการใช้แก่นของสัตว์อสูรการฝึกค่ายกลการใช้ค่ายกลสงครามแล้วก็ การฝึกอื่นๆอีกมากมาย ตรงเหล่านี้นะครับเราจะมาพูดกันในคลิปต่อๆไปแต่ตอนนี้ผมยกตัวอย่างแล้วก็วิธีการดำเนินเนื้อเรื่องของมู่เฉินในแบบคร่าวๆไว้ฟังก่อนนะครับไม่ใช่เป็นเวอร์ชั่นจัดเต็มอ่ะเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะครับขอบคุณครับ